สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เมืองชะกังลาวนะคะ
อันนี้คนให้นะ แล้วก็
อ่าเขาเรียกว่าบะหมี่ อ่าบะหมี่อะไรนะ
มีทางลาว
บะหมี่ชะกังลาวนะคะ
เดี๋ยวลองชิมให้
บะหมี่เสียเหรอ
เดี๋ยวลองชิมให้
มีลองชิมด้วยนะคะ
อืม อร่อยนะ เดี๋ยวเราสั่งแห้งมา
มาทานด้วยกันนะคะ
เขาลืมเราหรือเปล่าเนี่ย
น่ากินทุกอย่างเลย
เราสั่งไปสองนะ
มีน้ำชานะคะ นี่พี่โอตะเกียบมาให้ อันนี้เกี๊ยวแห้งนะคะ เขาก็จะมีผักให้นะคะ แล้วหมูสะเต๊ะนะคะ แล้วก็อันนี้เกี๊ยวต้มยำนะคะ อันนี้ของพี่โอนะคะ อันนี้พี่โอก็กำลังปรุงอยู่นะคะ ยิ้มหน่อยค่ะที่รัก
กินหมูเต๊ะก่อน
โอเค มาทานด้วยกันนะคะ คำเดียวรู้เรื่อง คนถ่ายก็จะแบบประมาณว่าเดี๋ยวกลืนน้ำลาย โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย